ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็พามาชมสวนกุหลาบของ Orthwanwaan ค่ะ ซึ่งก็ออกมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ แล้วก็โรยหลายรอบแล้วค่ะ ดูตรงนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกดอกพวกใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก วันนี้อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ สามสิบ สามสิบสอง องศาค่ะ สามสิบสองครึ่ง เพราะว่าเห็นรถยนต์ สามสิบสอง ครึ่ง เพราะว่า วันนี้ Orthwanwaan ไปวัดมาค่ะเพื่อนๆ ก็ รู้สึกว่าร้อนมากค่ะ ร้อนมากๆค่ะ แล้วพาชมสวนนะคะ นะ ชมดอกกุหลาบกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อึ๊บ ก็คือเขาก็บานนะคะ บาน ถ้าบานนี่ก็คือแข่งกันบานเลยค่ะ แข่งกันบาน พอแข่งกันบานนี่ก็คือแบบ ก็ต้องตัดให้ เรียบเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ตัดเขาก็จะโรย แล้วเราก็จะเออเสียดายอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกกุหลาบบ้าน Orthwanwaan ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้มีหลายสีค่ะ หลายสีหลายขนาดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนมาถึงคลิปนี้นะคะ นี่ มาดูแมลง แมลงกำลังตอมดอก ดอกของผักตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพราะว่า Orthwanwaan ก็จะปล่อยให้ผักตั๊กแตนขึ้นเต็ม ที่สวนดอกกุหลาบเลยค่ะ เพราะว่า บางทีเราก็อาศัยยอดของผักตั๊กแตนเนี่ยค่ะ ได้เป็นผักไปวัดค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นผักหน้าร้อนที่ไม่ต้องซื้ออะไรมากมายค่ะ ก็ส่วน Orthwanwaan ก็มีหลายผักอยู่ค่ะ ก็มีผักขม ก็เอาไปวัดหลายหนแล้ว แล้วก็ ผักตั๊กแตน กับผักต่างๆที่เกิดเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะแบบ มีความสุขกับการรับชมดอกไม้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้สวยสดงดงามค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ๊ะ พ่อจ๋าแม่พัง หยุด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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ